สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้เรามาดูข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งถึงคุณนะคะ จากไพ่สำรับนี้ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีข้อความใดส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ สิ่งที่คุณควรทำที่สุดตอนนี้คือการตั้งสติ ความสุขของคุณตอนนี้คือลมหายใจ มรสุมชีวิตของคุณกำลังจะหมดไป อดทนเข้าไว้นะ สถานการณ์มันมาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้มัน แล้วก็เอาชนะมัน ข้อความ2ใบเหมือนเมื่อวาน หรือเมื่อวันก่อนนี่แหละ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ฟ้าเปิดแล้วสำหรับคุณนะคะ คุณได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อความวันนี้ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณว่าตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะ กระทบกระเทือนอารมณ์กระทบกระเทือนจิตใจแค่ไหนอย่างน้อยคุณจะต้องตั้งสติไว้ให้มากๆ ตั้งสติคือการรู้ลมหายใจเข้าออก การได้รู้ปัจจุบันขณะของคุณ การได้รู้ใจข้างใน การได้ตั้งพื้นฐานของใจไม่ให้อยู่ใต้อารมณ์ คุณต้องอยู่เหนืออารมณ์แบบนั้น จิตใจของคุณและสติของคุณต้องอยู่เหนืออารมณ์ แล้วก็ความสุขของคุณในตอนนี้ก็อย่างที่บอกคือลมหายใจอะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก อยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ นั่นคือการชาร์จพลังงานที่ดีที่สุดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณ และไม่ว่าอะไรที่ผ่านมาในชีวิตของคุณน่ะ มันจะหมดไปแล้ว ฟ้าจะเปิดสำหรับคุณและ ถ้าคุณรอความยุติธรรมอะไรสักอย่างอยู่ ความยุติธรรมนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่ามรสุมชีวิตจะผ่านมาหนักแค่ไหน ตอนเนี้ยฟ้าเปิดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดี เพราะว่า บททดสอบอะคุณได้ผ่านด่านมาแล้ว คุณเอาชนะมันได้แล้ว ไม่ว่าจะเอาชนะเรื่องอะไร แต่ วันเนี้ยที่คุณมาฟังไพ่เนี่ย คือการที่มันเหมือนเป็นปลายของมรสุม คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่า ท่านคอยดูแล ท่านคอยเป็นห่วง ท่านคอยปกป้อง คุณอยู่ตลอดเวลา และณตอนนี้ก็ให้คุณ มั่นใจไว้ได้เลยว่าไม่ต้อง คือมันมีความรู้สึกว่าคุณจะเหนื่อยน้อยลง ไอ้ที่เหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ยดูแล้วมันเหนื่อยมันหนักมากแค่ไหนอะ มันจะหมดไป คุณจะได้เกิดใหม่ คุณจะได้เป็นคนใหม่ คุณจะได้มีตัวตนใหม่ๆ ที่สดชื่นสดใสกว่าเดิมแน่นอน แล้วก็จากปัญหาหรือจากอุปสรรคที่คุณเจอนี่แหละมันจะทำให้คุณโตขึ้น แกร่งขึ้น นะคะ อย่างไรซะคุณก็จะต้องมีสติรู้ลมหายใจไว้บ่อยๆนะคะ คือมันเหมือนเป็นฐานของใจที่เข้มแข็ง ยังไงก็ข้อความวันนี้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีประมาณนี้นะคะ ยังไงก็รอมาชมคลิปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ